ศรีสุมังคเลิศลำสิทธิเดชลือซา หน้าโถสุดยอดย่านไต่แก้วศรีสวัสดีน้อมในข้องพุทธบาทคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ยกใส่เก่าย่อไว้ระวางเสียนกราบเรียนท่านประธานในพิธีท่านผู้อำนวยการดร.สำอางจันทนนตรีท่านรองผู้อำนวยการคณะครูลูกๆนักเรียนทุกคนวันนี้กระผมบัณฑิตพราหมณ์คาวีกมลเลิศจากสำนักพราหมณ์เชตวันวิทยาลัยหมอพราหมณ์สู่ขวัญแห่งแรกของประเทศไทยวันนี้เดินทางมาจากสาขาบ้านท่าสำราญตำบลห้วยแอ่งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม ได้รับเกียรติจากทางโรงเรียนพยัคฆภูมิวิทยาคารให้มาเป็นหมอพราหมณ์ทำหน้าที่บายศรีสู่ขวัญพระแม่โพสพณ ที่แปลงนาสาธิตศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนพยัคฆภูมิวิทยาคารในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วกระผมจะได้ประกอบพิธีบายศรีสู่ขวัญพระแม่โพสพ หากผิดพลาดประการใดกระผมขอกราบอภัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านผู้รู้นักปราชญ์ราชบัณฑิตทุกท่านมาณโอกาสนี้ อิมินา สการเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินาสการเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สักเข กาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเค วิมา เน ทีเปรเตจะคาเมตรุวนาคหะเนเคหะวัตุมิเขต เต ภุมมาจยันตุเทวาจรัตรวิสเม ยักขคันทัปปนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวารวาจนังสาทโวมิสุนันตุ อายาจนกาโรอายัมปทันตา อายาจนกาโรอายัมปทันตา อายาจนกาโร อายัมปทัน ตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สีวันนี้แม่นวันดีวันเศรษฐีอมุตตโชค วันที่คนในโลกสมชื่นวันที่พระบรมกุกุสันโธลงมาเกิดเพิ่นได้ถือโน กำเนิดลงมาเปิดโลกโลกาพระสัทธาผู้ก่อตั้งแต่นออรหันต์มาร่วมกันอยู่ในโลกจึงเป็นโชคของเจ้าปัตตภีท่านเศรษฐีผู้เขา เอาใส่เหล่าในช่างยังมีนางนอนาดผู้ฉลาดเมืองคนเสือว่าสาวหน้ามนคิ้วกองคิงกลมกองนางแมนเป็นลูกแทนลงปอนลงมาอยู่บ่อนเมืองพาราณสี เป็นนารีนอพุทธพาดเจ้าได้อยู่ปราสาทสามหลังไผได้ฟังกะยังยินดีสมชื่นดีล้นเลือนคนทั้งหลายปานเดินง่ายผิวพองคิงกะของงามงอนตาอ่อนซ้อนหน่วยนาดผิวพันขาดเครื่องไพทูล คนมีบุญมาสู่มีน้ำอยู่ว่าโพศพข้อข้างจบคิ้วกองแขนขาคองปานมัดทีสาวเศรษฐีมีญาติย้อยคิดค่อยๆอยู่ในใจไผสิได้ไปนำเอาเข่าพระพ่อเจ้ามีความโกธาตามไปหาบ่พอจังให้นอน้อยนารีไปขอพรจากพระฤาษีอยู่ในถ้ำจังลุกรรมในผาจังได้มาเม็ดเขาจังได้เว้าต่อกันมามีพญาปัญญาลำเลิศคนจังเกิดมาหลายคนบ่ตายพอมีเขา ลำ จังได้เป็นพระพุทธเจ้ากุกุสันโธ พอบุญชู ถวายบาทจังฉลาดคนเฮา ว่ามาเยืยควันเอ้ย ให้เจ้ามาตั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียวเจ้าอย่าเหลียวไปทางอื่นเจ้าอย่าตื่นไปใส่อย่าไปไกลจากกะตาเจ้าอย่าว่าคนมายีเจ้าอย่าว่าคนมาสีคนต่ำและคนเหยียบเจ้าอย่าเปรียบเป็นดินดอนคนอ่อนซ้อนบ่อึดอยากคนหลายหลากในโลกาเชิญเจ้ามาอยู่ในเราคนกินเจ้าแม่โภชนา แม่นมีพาลากะบ่แล้วแม่นมีแก้วกะบ่เอา คนมาเศร้าสองซออ่อนซ้อนนอแม่เจ้าโภชนัง กินอีหยังบ่ทอเจ้าบ่ทอเขาขาวขาวใหญ่เป็นสาวและเป็นบ่าวเขาบอกกล่าวกันมาอยู่ ในนาเอาใส่เหล้าเขาเอาเจ้ามานอนเฮือนเป็นปีเดือนได้เลี้ยงลูกเอาเขาปลูกฮอดเขาปัดลานเป็นข้าวสารอยู่ในตา ตากเอาเจ้ามาหนึ่งหวดไหลสองนะหอมห้องห้องเฮือนเฮา จังเอาเจ้าเลี้ยงพระธิลาเลี้ยงทั้งอาทั้งยาทั้งปูเลี้ยงหมดหมู่อยู่ดีมีแห้งหอดยามเลี้ยงจังตากเจ้าไปมาเตือละเจ้ามาจึงเอาเจ้ามาทำบุญตักบาตรบ่ได้ขาดพระตถาคตา ฝูงหมู่คนจึงได้มีปัญญาเพราะว่าได้กินข้าว ละคุณของเจ้าเหลือแผ่นพระสุธาเหลือทา ลาสมุทรแม่น้ำคนทุกกรรมจึงแข็งแรงคนมีแห้งย้อนกินข้าวท่านบอกของอยู่นอกบ่แม่นของเฮาเขาก็เอาหมูมาเป็ดไก่เขาเอาใส่ห้ำแกบห้อยดิน นะ สัตว์เก็บกินตามมีตามเกิดแสนประเสริฐกว่าสิ่งทั้งปวงยามเป็นห่วงเขาเก็บเขาเกี่ยว ยามเจ้าเหี่ยวเป็นเฟืองใบเหลืองเอามาเลี้ยงมัดบ่ให้แตกบ่ได้แจกไปใส่มาใส่ คือดังใจมุงเฮือนกะได้ ละ เที่ยงหลังใหญ่มุงเฟืองเกินหนาอยู่เที่ยงหน้าอาศัยบ่ขาด บ่ประมาทแม่โภชานังเอามาวางใส่เหล้าเต็มอังจังได้นั่งว่าอุอะมุมะมุนมา ว่ามาเยือควันเอ้ยเนม นะ ขวัญเจ้านอนอยู่ทงน้ำเขียดจะนาขวัญบ่มาไปน้ำเขียดหมูอย่าเอาโอน้ำหมูผู้ทามว่ามาเยือขวัญเอ้ย นะ นางข้าวเจ้าทั้งนางข้าวเหนียวก็ให้มาสามือนี้วันนี้ต้นเขียวเขียวนั่นแม่นข้าวกำต้นบ่อตำนั่นแม่นข้าวดอ งามเกินโน นั่นแม่นข้าวงวงสร้างดำสับวางนั่นแม่นข้าวมันปู งามปูลูปูลู นั่นแม่นข้าวใหญ่เขาดำใส่หน้าทามเกิดเพิ่นงามดำเลาะห้องห่วงเพิ่นกองเป็นพัวเป็นพวงก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ละ ว่ามาเยือขวัญเอ้ยโอ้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 ย ขวัญเจ้านอนอยู่ทงน้ำหูขวัญเจ้านอนน้ำปูทั้งจีลอเจิญน้อยนอเจ้ามาอยู่ในช้างเจิญคำนางมาอยู่เหล่าเจ้าอย่าได้โศกเศร้าเสียสี ว่ามาเยือขวัญเอ้ย นะ ขวัญเจ้าตกอยู่น้ำในตมขวัญเจ้าชมอยู่ให้ขวัญเข่าใหญ่เข่าป่าเข็งอย่าไปเสิงอยู่น้ำหมูอย่าไปอยู่น้ำป่า อย่าอยู่หน้าแดดมันฮ้อนให้เจ้าย้อนโง่มาให้เจ้าวิดปากป่าให้เจ้ามาไว้วองอย่าอยู่ห้องน้ำทามให้เจ้างามมาอยู่รวมหมู่น้ำกัน ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย นะขวัญเจ้าไปทางกำดินดำน้ำกำขวัญเจ้านำหมูมากุลาพุ่นให้เต้ามา ให้มาสามือนี้วันนี้ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยโอ้ นะ นกกระจิบเขาสิตอดพวกนกขอดสิคาบหนีถึงเดือนปีจังออกจากเราเขาสิเอาเจ้าไปวานในหน้าทามเจ้าสิงามกว่าเก่าเอาไปไว้หนาเล่าดงดอนคนอ่อนซ้อนต้นกองเอาไปใส่หน้าห้องไปทางเอาเจ้ามาเป็นข้าวเปลือกให้เจ้าได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้กินทานสืบต่อเป็นน้อยนอพระศาสนา ให้เจ้ามามือนี้วันนี้ว่ามาเยือควันเอ้ย นะ มาอยู่ในช้างมาอยู่ทางเล่าใหญ่เบื้องข้างไก่สูดแล้วงามหลายข้างไก่ไหวตัวลายโค้งโนงข้างมันโกงคือเกี้ยวเหล็กแหลมตาเฮาแนมว่าฝนดีปีหน้าหมอสูตรว่าบัณฑิตพามคาวีสวดควันมาควันเจ้ามาหอดแล้วขอให้เป็นราคาทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้าจังบอกกล่าวอุอะมุมะมุนมา มหาโภชนาพิชาขมังนิทิตังปสิทธิเม อมทัญญาอาคันตุติสาธุ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต